เรื่องเล่าจากทางบ้านในวันนี้ตอนนี้ก็เป็นลำดับที่สิบเอ็ดแล้วนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรวมไปถึงทุกท่านที่ส่งเรื่องมาเล่าให้กับผมด้วย ซึ่งก็จะนำมาทำคลิปแบบนี้สลับกันไปกับคลิปแนวกฎ ใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้หลอนก่อนนอนทำคลิปก็สามารถดูรายละเอียดได้จากที่ใต้คลิปนี้นะครับ และสำหรับเรื่องแรกนี้ส่งมาจากแฟนคลับของหลอนก่อนนอนที่มีชื่อว่าคุณแมวเล่าถึงประสบการณ์เจอผีสมัยที่อาศัยอยู่ในหอพักเก่าแห่งหนึ่ง และเธอตั้งชื่อมาให้ด้วยโดยเรื่องนี้มีชื่อว่ารอดเพราะครูบาอาจารย์ที่นับถือ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับแมวตอนที่เธออายุได้ยี่สิบห้าปี แมวเป็นคนชอบสวดมนต์ไหว้พระและทำเป็นกิจวัตรของเธออยู่เสมอ เธอเชื่อว่าตนเองนั้นมีสัมผัสที่หกก็ใช้ชีวิตแบบนี้เรื่อยมาจนทำให้แมวนั้นมีโอกาสได้ไปนับถือพ่อแก่ทั้งยังเคยครอบครูอีกด้วย ช่วงเวลานั้นแมวมีอายุเข้าสู่ยี่สิบห้าปีแล้วและอาจจะเป็นสิ่งนี้ที่ทำให้เธอได้พบเจอกับเหตุการณ์น่ากลัว เพราะว่ากันว่าช่วงอายุยี่สิบห้าปีวัยเบญจเพสนั้น บางคนก็ถึงขั้นที่ดวงตกได้ หลังจากเรียนจบได้ไม่นานแมวก็หางานทำเหมือนกับคนอื่นๆแต่ก็ยังขอพักอาศัยอยู่กับพี่ชายด้วยที่เช่าหอพักอยู่แถวอนุสาวรีย์ ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้ประหยัดเงินไปก่อน จนเมื่อเริ่มพอจะมีเงินเก็บกับเขาบ้างก็บอกกับพี่ว่าจะขอย้ายออกไปเช่าหออยู่คนเดียวแล้วนะ ซึ่งก่อนที่จะถึงเวลานั้นพี่ชายของแมวก็บอกว่าจะไปนอนที่หอของแฟนก่อน ซึ่งก็จะไปกันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ถือว่าดีสำหรับเธอแล้วเพราะจะได้นอนอยู่ที่ห้องคนเดียวสบายๆเก็บของแพ็คของอะไรต่างๆของเธอไป แต่พอได้อยู่คนเดียวแบบสมใจแล้วคืนหนึ่งนั้นแมวก็เห็นผู้ชายวัยรุ่นใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนมายืนอยู่แถวๆหน้าห้อง เธอก็สังเกตว่าเป็นใครมาทำอะไรตรงแถวนี้ ลอบมองผ่านบานเกล็ดไปก็สังเกตว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยคิดว่าน่าจะเป็นคนเมาหนักกว่านั้นก็อาจจะเป็นคนบ้า ตนเองจึงรีบปิดผ้าม่านตรวจเช็คว่าล็อกห้องทั้งหมดดีแล้วจากนั้นก็เข้านอนไปตามปกติ จนเมื่อถึงในคืนที่สองชายคนนั้นก็ยังมายืนอยู่เหมือนเดิมจะโวยวายอะไรต่างๆก็ไม่กล้าเนื่องจากว่าตนเองนั้นอยู่ห้องเพียงคนเดียวก็ได้แต่สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เข้านอนไปตามปกติ เช้าวันใหม่ของแมวนั้นเป็นวันพุธ นึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนนั้นเป็นยังไงจึงรีบเดินไปเปิดหน้าต่างดู แต่ก็พบว่าผู้ชายคนนั้นไม่อยู่แล้วหลังจากออกไปทำงานแล้วใช้ชีวิตกลับมาที่ห้องอีกครั้งก็ในตอนเย็น พอเริ่มค่ำแมวเองก็รู้สึกได้รีบหันไปมองที่หน้าต่างตรงบานเกล็ด แล้วก็พบว่าผู้ชายคนนั้นมายืนอยู่ที่เดิมอีกแล้ว ความรู้สึกตอนนี้แมวรู้ได้ว่าเขานั้นไม่ใช่คนแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่เดินไปปิดผ้าม่านแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นอะไรแบบนั้นแล้วก็สวดมนต์เข้านอนไป จนเมื่อถึงวันเสาร์ที่พี่ชายนั้นกลับมานอนที่ห้องแมวก็เฝ้าสังเกตว่าคืนนี้ผู้ชายคนนั้นจะมายืนที่หน้าห้องอีกไหม แต่ปรากฏว่าค่ำแล้วเขาก็ยังไม่มาเลย คืนนั้นจึงได้นอนแบบสบายใจอีกครั้งหนึ่ง พอถึงในวันอาทิตย์พี่ชายก็บอกว่าวันนี้เขาจะกลับไปนอนที่หอแฟนเหมือนเดิม ช่วงนั้นเขาข้าวใหม่ปลามันกันแมวก็ไม่สนใจอะไรเพราะยังไงก็ได้ แต่พอตกกลางคืนของวันนั้นผู้ชายคนเดิมก็มายืนที่เดิมอีกแล้ว ความรู้สึกวังเวงตอนนี้มันเกิดขึ้นกับแมวทั้งหัวใจเป็นการนอนไปแบบที่ไม่มีความสบายใจเลยคนเราคงนอนไม่ค่อยได้ถ้ารู้ว่ามีผีมายืนจ้องมองอยู่นอกกำแพงนั้น และในคืนนี้แมวได้หลับไปแล้วก็เกิดฝันขึ้น ฝันเห็นชายวัยรุ่นคนดังกล่าวในฝันนั้นผู้ชายคนนี้จับใครก็ไม่รู้มาด้วยนับสิบคน นำไปขังไว้ที่ห้องห้องหนึ่ง ทุกคนในฝันนั้นถูกจับมัดเอาไว้ แมวเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ถูกจับมาด้วย ชายในฝันคนนี้มีลักษณะอาการที่บอกว่าเป็นผีเต็มตัว เขาถือไม้หน้าสามท่อนหนึ่งมาด้วยจากนั้นก็เดินไล่ทุบไปทีละคน คราบบนพื้นนั้นเต็มไปด้วยเลือดในพริบตา ทุกคนในกลุ่มที่เหลือนั้นส่งเสียงกรีดร้องพยายามจะวิ่งหนีหรือขอความช่วยเหลือแต่ทั้งหมดนั้นก็ไปไหนไม่ได้เลย พอเขาเริ่มทุบจนมาถึงคิวของแมวแล้วแมวเองที่ตอนนั้นรู้สึกกลัวมากทุกอย่างมันเหมือนกับเกิดขึ้นจริงๆ ในฝันนั้นจึงนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือซึ่งก็คือบารมีของพ่อแก่ จังหวะที่ชายคนนั้นกำลังง้างไม้ง้างมือกำลังจะทุบพ่อแก่ก็มาปรากฏตัวขึ้นกลางห้อง ท่านมาพร้อมกับแสงสีขาวที่สว่างรอบตัวของท่าน ตอนนั้นพ่อแก่ที่กำลังมองไปรอบๆก็แสดงสีหน้าโกรธไม่พอใจออกมา ส่วนผีตนนั้นไม่ต้องรอนานมีอาการกลัวรีบวิ่งหนีออกไปจากห้องในทันที แล้วหลังจากนั้นภาพทุกอย่างก็ค่อยๆหมดไปกลายเป็นแมวที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ใครที่ได้ฟังเรื่องนี้จะเชื่อแมวหรือเปล่าเธอก็ไม่รู้แต่หลังจากความฝันนั้นแมวก็ไม่เห็นวิญญาณของชายคนนี้อีกเลย ไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้น จนกระทั่งแมวย้ายออกไปจากที่นี่ เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงก็คือแมวนั้นมารู้ทีหลังว่าพี่ชายของตนเองนั้นมีของดีติดตัวไปไหนผีเผลออะไรจึงไม่กล้าเข้ามายุ่งส่วนแมวนั้นก็อุ่นใจขึ้นมากแล้วเนื่องจากได้บารมีของพ่อแก่มาช่วยคุ้มครองจึงนับถือบูชาท่านอยู่เสมอ และหมั่นทำบุญสวดมนต์กันอยู่ทุกวัน ขอขอบคุณคุณแมวเอาไว้ด้วยกับเรื่องรอดเพราะครูบาอาจารย์ที่นับถือ เรื่องที่สองเรื่อง สี่หนึ่งสี่ห้องนี้แรง เรื่องที่ส่งมานี้ส่งมาจากคุณปกายนะครับเล่าถึงประสบการณ์ที่แฟนของเธอนั้นมีอาชีพเป็นช่างทำเฟอร์นิเจอร์โดยจะไปทำให้กับโรงแรมต่างๆในกรุงเทพ จนมีอยู่วันหนึ่งแฟนจะได้ไปลงพื้นที่ที่แถวพัทยา เจ้านายก็หาห้องพักให้แต่ช่วงนั้นใกล้จะปีใหม่แล้วห้องพักที่โรงแรมประจำจึงไม่ว่าง มาได้อีกที่หนึ่งก็อยู่ใกล้ๆแฟนก็เข้าไปเช็คอินอะไรของเขาตามปกติ คืนนั้นเวลาเที่ยงคืนครึ่ง แฟนของเธอเล่าว่านอนอยู่ในห้องเพียงคนเดียวโดยได้เปิดไฟที่หน้าห้องน้ำไว้เป็นเพื่อน พอนอนไปได้สักพักก็เห็นว่ามีเด็กฝรั่งผู้ชายคนหนึ่งอายุดูแล้วก็น่าจะประมาณห้าขวบมีผมสีทองเดินทะลุผ่านห้องของแฟนเข้ามา แฟนเป็นคนที่เคยบวชเรียนมาก่อนเคยเจอเรื่องอะไรทำนองนี้มาบ้างจึงพอคิดได้ว่าจะต้องทำยังไงก็แกล้งหลับตาไปพยายามที่จะเข้านอน แต่ปรากฏว่าผีเด็กคนนั้นกลับมาดึงผ้าห่มของแฟนไป แฟนก็พยายามจะสวดมนต์ให้พยายามจะไล่ให้ออกไปจากที่นี่ให้ได้ แล้วสักพักวิญญาณตนนั้นก็หายไปจริงๆแต่คนที่เป็นเจ้าของห้องจะนอนต่อตอนนี้ก็ทำไม่ได้แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาดูอะไรเล่น พอดูได้ใกล้เวลาจะหลับชักจะเคลิ้มจู่ๆมือถือก็ถูกกระชากดึงออกไปจากมือ แฟนที่ตอนแรกนั้นรู้สึกกลัวแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นโมโหเข้าเสียแล้วซึ่งจะทำอะไรผีเด็กตนนี้ก็ทำไม่ได้ก็ได้แต่พยายามดึงผ้าห่มมาคลุมโปงสุดท้ายก็โดนดึงออกไปอีกวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ถึงตีห้ากวนกันไปทำยังไงก็ไม่ให้หลับเลย บางทีก็ไปเคาะที่กระจกห้องแรงๆ แฟนเล่าว่าจึงตัดสินใจที่จะขอไม่นอนที่นี่แล้วลุกขึ้นไปอาบน้ำจะลงไปข้างล่าง สอบถามพูดคุยกันไปมากับพนักงานก็ได้ความว่าปกติห้องนั้นจะไม่ให้แขกคนไทยเข้าพัก จะมีแต่ฝรั่งเท่านั้นแต่ช่วงนี้อะไรต่างๆห้องพักก็เต็มไปหมดแฟนจึงถือว่าแจ็คพอตไป เรื่องของเรื่องก็คือโรงแรมแห่งนี้ก็สร้างมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว อยู่ในเมืองพัทยาของเรานี่เอง จริงๆคุณประกายนั้นแจ้งชื่อโรงแรมและระบุซอยมาให้ด้วย แต่ผมก็ขอละเอาไว้แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณคุณประกายกับเรื่อง สี่หนึ่งสี่ ห้องนี้แรง เรื่องที่สาม เพื่อนร่วมทางที่มองไม่เห็น เนื้อเรื่องโดยคุณอั๋น เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณแม่ของคุณอั๋นที่ท่านได้เจอประสบการณ์ตรงมากับตนเอง และนำมาถ่ายทอดให้คุณอั๋นฟังอีกที โดยที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว บ้านของอั๋นนั้นพักอาศัยอยู่ในแถบชานเมือง สมัยนั้นการเดินทางส่วนใหญ่ หากไม่มีรถส่วนตัวเป็นของตนเองแล้ว ก็ต้องอาศัยรถประจำทางต่างๆที่มาบริการ ซึ่งจะเริ่มบริการตั้งแต่ตีสี่ลากยาวไปถึงแค่ห้าโมงเย็นเท่านั้น แม่ของอั๋นมีอาชีพเป็นแม่ค้า ขายข้าวแกงทำอาหารขายในแต่ละวัน จึงมีภาระต้องตื่นก่อนคนอื่น และใช้บริการรถโดยสารนี้เป็นประจำ โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแม่ แม่ก็ได้เล่าให้กับอั๋นฟังว่า เช้าวันหนึ่งที่แม่ต้องตื่นไวกว่าทุกที เนื่องจากมีออเดอร์อาหารที่ต้องทำให้ลูกค้า อาบน้ำแต่งตัวทำอะไรของแกเสร็จเรียบร้อย ก็เดินออกไปรอรถโดยสารที่จะมาในรอบแรก ถึงเวลารถดังกล่าวก็มาพอดี ตีสี่สิบนาทีแม่ก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนรถแล้ว จุดหมายที่แม่แกนั้นจะไปนั้น คนขับรับทราบตอนก่อนจะขึ้นรถ เวลานี้ยังไม่มีผู้โดยสารเลย อากาศเย็นสบายเกิดขึ้นให้ชื่นใจบ้าง แต่พอรถออกวิ่งต่อไปได้สักพัก ผ่านจุดต่างๆที่สำคัญก็ยังไม่มีใคร สังเกตว่าวันนี้แม่น่าจะขายดีอยู่คนเดียว แม่ค้าคนอื่นเขายังไม่ออกมากัน แต่เอาเข้าเอาเข้าก็ชักดูท่าจะเงียบผิดปกติ วันนี้ไม่มีใครจะไปตลาดกันเลยหรือ เส้นทางที่เหลือนั้นยังอีกยาวไกล พอผ่านหน้าวัดสองสามแห่ง แม่ก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่า เป็นกลิ่นเหม็นสาบเหมือนอะไรสักอย่างตายอยู่ข้างทาง พอรถวิ่งห่างออกมาจากจุดเดิม ที่แม่นั้นสังเกตว่าได้กลิ่นเหม็น แต่ห่างออกมาไกลแล้ว กลิ่นต่างๆนั้นก็ยังไม่หายไปเลยสักนิด เหมือนว่ามันยังตามติดอบอวนอยู่รอบรถ จนผ่านไปถึงวัดที่สี่ จู่ๆแม่ก็ได้ยินเสียง เหมือนเสียงของใครบางคน ที่เอาเหรียญเคาะกับตัวรถที่เป็นเหล็ก เพื่อให้เกิดเสียงให้คนขับนั้นได้ยิน เป็นที่รู้กันของชาวบ้านและคนขับรถ ว่าทำแบบนี้คือสัญญาณบอกว่าจะลงแล้ว เนื่องจากว่ารถที่ให้บริการส่วนใหญ่นั้น ก็ทั้งเก่าและแก่ไม่แพ้กับคนขับเลย เรียกได้ว่าดังทุกอย่างยกเว้นกลิ่งกับแต่ จนเมื่อคนขับนั้นจอดรถให้แล้วก็หันมามองดูแม่ว่าทำไมจะลงตรงนี้หรือ แม่จึงบอกว่าตนเองนั้นไม่ได้เคาะและบอกไปว่าจะไปเปิดร้านที่หมายที่บอกก็ยังไม่ถึงเลย คุณลุงคนขับทำท่านิ่งคิดไปแป๊บหนึ่ง เลยหันมาบอกแม่อีกทีว่ามานั่งข้างหน้าคนขับด้วยกันดีกว่าไหมแม่จึงตัดสินใจรีบเข้าไปนั่งด้วย ระหว่างขับไปคนขับเองก็ยังงงๆสอบถามกับแม่ว่าสรุปแล้วใครเป็นคนเคาะ แล้วก็ดันมาเคาะให้จอดตรงหน้าวัดพอดีด้วย แม่ก็ไม่ได้บอกคนขับว่าได้กลิ่นเหม็นเน่ามาก่อนแล้วเก็บเรื่องนี้เอาไว้คนเดียวจะดีกว่าเพราะกลัวว่าคนขับเขาจะกลัวแกยังต้องขับรถโดยสารเส้นนี้ไปอีกนาน อันได้สอบถามกับแม่ว่าในมุมมองของแม่นั้นคิดว่าอะไร แม่ก็บอกกับอันว่าเขาคงแค่ขอติดไปลงที่วัดบางทีอาจจะขึ้นมากันเยอะด้วยเพราะในวันนั้นรถวิ่งได้ช้ามากยังไงก็ไม่รู้ แม่ก็ได้แต่หมั่นทำบุญอุทิศไปให้เพราะวัดที่รถไปหยุดตรงจุดดังกล่าวเป็นวัดที่ใช้ฝังศพไร้ญาติโดยเฉพาะ และเรื่องทั้งหมดก็มีอยู่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคุณอั๋น กับเรื่องเพื่อนร่วมทางที่มองไม่เห็น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ